สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ เมื่อวานนี้ตอนเย็นนุกได้เข้าไปหา เจ้าสองแสนอยู่นะคะ ไปดูว่า อ่าน้องแจนเขากับแฟนเขาทำรั้วไปถึงไหนแล้วนะคะ น้องเลือกที่จะ เอาสังกะสีมาไว้ด้านในนะคะ เพราะว่า เขามีเหตุผลของเขามั้งคะ เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จะตีไม้ไผ่ให้มันถี่ขึ้นอีกข้างบนนะคะ ถี่ขึ้นถี่ขึ้น ไม่เหลือช่องให้น้องออกมาได้นะคะ อันนี้มันยังไม่เสร็จนะคะ สังกะสีน่าจะไม่พอ มันต้อง มันต้อง เนี่ย มันยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ รั้วเขาตรงที่เป็นต้นไม้ไปอีกอะค่ะ นั่นแหละ น้องก็จะถางออกนะคะ ถางออก น้องบอกว่าจะถางออกแล้วก็ อ่า อันนี้มาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็อธิบายเรื่อง เรื่องรั้วไปก่อนนะคะ เด็กๆ ให้อาหารเด็กๆกิน ก็บางท่านบอกว่ามันจะร้อน มันไม่ร้อนหรอกค่ะ เพราะว่า เห็นไหมคะ ตรงรั้วตรงนั้นน่ะ มันมีต้นไม้อยู่ตรงนั้น แล้วมันมีร่มเงาอยู่ทั้งวันเลยตรงนั้น มันไม่ร้อนนะคะ มันไม่ร้อนขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า หลังบ้านเขาเป็นสวนนะคะ เด็กๆก็ไปเล่นหลังบ้านได้ มันไม่ได้ มันไม่ถึงกับว่าจะร้อนอะไรมากขนาดนั้น เพราะว่าอากาศบ้านนอกเนี่ยมันเย็นสบายดี มันไม่เหมือนในเมืองที่มีแบบว่า มลพิษนะคะ ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ เวลาฝนตกก็ไม่มีว่าจะเสียงดังอะไรมากมาย เพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นหลังคานะคะ เราทำเป็นรั้วนะคะ นั่นแหละค่ะ นุกก็เลยอธิบายให้ฟังว่า ถ้าเราจะเอาไม้ไผ่หมด มันก็จะโล่งแจ้งเกินไปนะคะ คนเขาก็จะมองเข้าบ้านเห็นนู่นนี่โล่งโล่งโล่งแจ้งเกินไปมันไม่ดี มัน เราก็ให้บ้านเรามิดชิดบ้างนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ น้องเขาก็ช่วยกันทำอยู่นะคะ เขาก็ทำช่วยกันสองคน ผัวเมียเขา แล้วตอนเย็นนี้เดี๋ยวนุกจะไปดูอีกนะคะ เดี๋ยวนุกจะทำคลิปให้ชมอีกนะคะ บัวขาวนี่ไม่เข้าบ้านแล้วนะคะ เออไม่ใช่ ไม่เข้ากรงนะคะ ไม่อยากเข้ากรงเลยนะคะ ตอนกลางคืนนุกก็ให้เขานอนแบบนี้เลย เขานอนอยู่กับแมวเลยนะคะ แมวก็นอนส่วนของแมว เขาก็นอนส่วนของเขานะคะ เขาเริ่มจะคุ้นชินกันแล้วนะคะ บัวขาวกับแมวนะคะ แต่ว่ามีอะไรต้องเก็บให้หมด ไม่งั้นบัวขาวออกมากัดเล่นหมดเลย แทะเล่นหมดเลย เขาก็เริ่มเป็นอิสระมากขึ้นนะคะ บัวขาว นี่ไม่เฟื่องนะคะ ไม่เฟื่อง เวลาที่เพื่อนเขากินอิ่มแล้วไม่เฟื่องค่อยมากินนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำใส แม่น้ำใสกับน้องวันอาย นู่นนะคะ บัวขาว บัวขาวสามารถกระโดด เข้ากระโดดออกรั้วบ้านได้นะคะ นี่เด็กญี่ปุ่น เขาก็อยู่ของเขาแบบนี้ค่ะ พวกเด็กญี่ปุ่นเขาก็ ชอบที่จะอยู่แบบนี้ชมวิวนู่นนี่นั่นหน้าบ้านนะคะ กับพวกไอ้ เจ้าสัวเศรษฐีมั่งมีสีสุขนะคะ อันนี้เพื่อนส่งคลิปของเจ้าสามบุญมาให้ดูนะคะ บุญมีบุญหลายบุญอุ้มนะคะ ตั้งแต่ได้กรงใหม่นี่ก็โอ้ย มีเปลนอนอย่างดีเลยนะคะ สบายเลยนะคะ ดูสิ ก็กำลังน่ารักนะคะกำลังน่ารัก พรุ่งนี้มีนัดนะคะ พรุ่งนี้มีนัดว่า จะต้องเอาสายฝนไปทำหมันนะคะ แล้วก็ จะพามินโฮไปด้วยนะคะ มินโฮเขาก็ยังไม่อ้วนขึ้นนะคะ ยังไม่อ้วนขึ้นกินอาหารก็กินได้ กินได้นิดหน่อยนะคะ กินได้นิดหน่อย ตอนนี้ต้องไปถามคุณหมอหาสาเหตุแล้วนะคะ ต้องเอาเขาไปด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาด้วยนะคะ นุกไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามท่านใด เพราะว่าบางท่านท่านก็ไม่ได้ประสงค์จะออกนามนะคะ ท่าน นุกก็ต้อง กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ที่เมตตาเด็กๆ ให้ชีวิตมีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจ้าสามบุญนี้ก็ได้ได้กินอาหารกับนุกเนี่ยแหละค่ะ นุกก็มีอะไรก็แบ่งปันให้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ จะได้ซื้ออาหารมาด้วย เพราะว่าแม่นานะคะ แม่นา ให้ค่าใช้จ่ายสำหรับซื้ออาหารให้เด็กๆนะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้ซื้อมาจากที่ในเมืองอุดร ก็จะใส่รถรถเก๋งของเพื่อนนะคะ อาจจะใส่ได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่า อ่ามันจะมีอาหารที่เป็นกระสอบของหมาแมวแล้วก็ทรายแมวเนาะ แล้วก็คือบางส่วนนุกก็ซื้อไว้แล้วนะคะ ที่ใกล้บ้านที่นุกเอาใส่มอเตอร์ไซค์มาได้นุกก็ซื้อมาไว้แล้วนะคะ อาหารหมานุกก็ซื้อมาไว้แล้วหนึ่งกระสอบนะคะ ใส่มอเตอร์ไซค์มาเลยยี่สิบกิโลนะคะ ก็ เดี๋ยวก็จะ ทำคลิปให้ชมนะคะว่านุกซื้ออาหารอะไรมาบ้างนะคะ ส่วนเรื่องรั้วนั้นก็น้องเขาก็เร่งทำอยู่นะคะ เพราะว่า เขาก็ เขาก็อยากให้ เจ้าสองแสนได้ได้อยู่แบบได้อยู่ได้วิ่งเล่นปลอดภัยในบ้านนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ถ้าถ้าน้องจะไปไหนอะไรยังไง ถ้าน้องไม่อยู่บ้าน เขาจะขังสามสองแสนไว้ในกรง เพราะว่าเขากลัวจะไปเป็นอันตรายนะคะ น้องก็เลยต้องอยู่ในกรง แต่เวลาเขากลับมาเขาก็ปล่อย แต่ว่านุกว่าจะโซจะซื้อเอ่อโซ่ให้อยู่นะคะ โซ่ เพราะว่าบางทีอาจจะต้องจูงน้องเดินไปเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อโซ่ให้เขานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จากการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาทั้งนั้นนะคะ ส่วนตัวนุกเองไม่มีกำลังทรัพย์มากมายขนาดนั้นที่จะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อ support เด็กๆหมาจรแมวจรนะคะ นุกไม่นุกไม่มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้นนะคะ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ